ภาพแรกที่ขายได้เนี่ยเป็นภาพอะไรแล้วก็ได้เงินเท่าไหร่
โอ้โหต้องให้พ่อบอกครับผมลืมไปแล้ว
ภาพแรกเป็นอะไรคะ
ครับ น่าจะเป็น ภาพเป็นเป็นภาพการ์ตูนชิ้นชิ้นไม่ใหญ่มากฮะก็คือเพื่อน
ฮะ
เพื่อนใน Facebook ซื้อไปแล้วตอนนั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาไปขายใน เอ็น เอฟ ที ก็คือเขียนเสร็จผมก็เอาโพสต์ในใน Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนเพื่อนในเฟซซื้อไปห้าร้อยบาทชิ้นแรกครับชิ้นเล็กๆครับชิ้นไม่ใหญ่มากประมาณยี่สิบคูณสามสิบเซนนะครับ
ค่ะ ห้าร้อย บาทแล้วบอกคนซื้อไหมว่าสนับสนุนค่าเติมเกมให้ลูก <chuckles> บอกไหม
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก
เพื่อนในเฟซซื้อ
นั่นคือ ห้าร้อย บาทแรกที่น้องปุณมีรายได้จากการขายภาพ เออ ห้าร้อย บาทแรกเนี่ยปุณรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจครับได้ได้ได้เงินครับ
เออ วาดรูปมันได้เงินด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แถมได้เงินไปเติมเกมด้วย อ่ะแล้วต่อต่อมามันพัฒนาเป็นยังไงคะ พ่อเปิ้ลน้องปูนช่วยกันเล่าหน่อย
ต่อต่อมาก็ก็คือก็เพื่อนในใน Facebook ก็ก็เริ่มซื้อซื้ออีก
อืม
ก็ใหญ่ขึ้น
อืม
ก็เป็นชิ้นพันพันพันห้าประมาณพันห้า
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็เห็นก็มี เอ็น เอฟ ที เข้ามาก็เลยเอางานรูปไปโพสใน เอ็น เอฟ ที ก็จะพอโพสใน เอ็น เอฟ ที พอแบบในกระแส เอ็น เอฟ ที เริ่มคุณเริ่มมีชื่อเสียงใน เอ็น เอฟ ที มันก็มีงานที่เป็นออเดอร์ที่เขาสั่งไม่ใช่เป็นงาน เอ็น เอฟ ที อะครับคือต้องต้องการเป็นงานจริงๆเป็นแผ่นกระดาษเป็นแผ่นผ้าใบเนี่ยก็สั่งเข้ามาเยอะก็
อ๋อ
ก็ตรงนั้น คุณก็ทั้งที่ขายในสินทรัพย์ดิจิตอลในรูปแบบ เอ็น เอฟ ที ด้วยแล้วก็ได้ในงานที่เป็นงานผลงานจริงๆที่เขียนลงผ้าใบเขียนลงกระดาษด้วยก็คือได้สองทางเลยครับ
อ๋อ มันต่อยอดไปอย่างนี้นี่เอง เอ็น เอฟ ที ก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ได้งานเพิ่มด้วย จ้างให้วาดตามคำสั่งเลยแบบนั้น ค่ะ ไอ้งาน
ก็จะ
งาน เอ็น เอฟ ที ต่อชิ้นเนี่ยมันได้เท่าไหร่คะพ่อ หรือว่ามันแล้วแต่
มันแล้วแต่แล้วแต่ขนาดแล้วแต่รูปแบบรายละเอียดของงานนะครับก็คือก็มีหลักร้อยจนบางชิ้นก็เคยขายสูงสุดมันประมาณหมื่นแปด
โอ้
พันบาทต่อหนึ่งชิ้น
ซึ่ง ซึ่งราคาเราเป็นคนตั้งเองถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เราก็
ค่ะ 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 แล้วก็พอโพสต์ไปขายได้ โพสต์ไปขายได้ คนก็เข้ามาติดตาม น้องปุณก็เลยมีชื่อเสียงว่าเป็นศิลปินเด็กที่อยู่ในแพลตฟอร์มขายภาพศิลปะเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลไปเลย เป็นเด็กคนแรก ๆ เลยใช่ไหมคะพ่อเปิ้ล ถามน้องปุณต่อ พอเริ่มขายได้ เอาล่ะตอนแรกใช่ไหม ขายได้ ห้าร้อย ขายได้ พันหนึ่ง เอาไปเติมเกมใช่ไหมลูก พอขายได้มากขึ้นมากขึ้น แล้วก็เข้าไปอยู่ใน ใน เอ็น เอฟ ที คราวนี้ยังเติมเกมอยู่ไหม
ก็เติมบ้างครับแต่ว่าน้อยลงครับ
<chuckles> ก็ยังเล่นเกมอยู่
ใช่ครับ
เล่นเกมอยู่บ้างใช่ไหม แต่ว่าคือตอนนี้น่าจะเอาเวลาเนี่ยไปวาดรูปมากกว่าแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับ
<chuckles>
ก็เขียนรูปหนักมากที่
ภาพ อืม
น้องปุณเขาเป็นที่รู้จักของคนทั่วๆไปอะครับ
อืม อืม งานภาพ เอ็น เอฟ ที ของน้องปุณที่มีราคาสูงสุดเท่าที่ขายได้เนี่ยจำได้ไหม ชิ้นไหนราคาเท่าไหร่
อืมชิ้นอันหมื่นแปดครับที่พ่อพูดไปเมื่อกี้ครับ
ค่ะ ยากไหมวาดยากไหมชิ้นนั้น
ยากอยู่ครับใช้เวลาวาดเป็นเดือนเลยครับ
โอ้ใช้เวลาวาดเป็นเดือนอย่างนี้ก็อดเล่นเกมอะสิ
แบ่งเวลาครับแบบวาดสักสามสิบสี่สิบนาทีอะไรเงี้ยครับ
วาดภาพ สามสิบสี่สิบ นาทีแล้วเล่นเกมกี่นาที
สักห้าหกชั่วโมงได้ครับ
<laughs> เราเห็นแล้วว่าอย่างน้อยต้องทำทั้งสองอย่างนะเล่นเกมเล่นเกมมันก็คลายเครียดใช่ไหมลูกอ่ะแล้วพอโออารมณ์มาอารมณ์ศิลปินมาก็วาดภาพแล้วก็เลยทำให้ลูกเริ่มมีกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นแถมยังสร้างรายได้ด้วยพ่อเปิ้ลเห็นพัฒนาการของลูกตั้งแต่เข้าไปโตใน เอ็น เอฟ ที ตั้งแต่เป็นที่รู้จักแล้วก็เริ่มขายงานได้มากขึ้นเรื่อยๆพ่อเปิ้ลมองเห็นอะไรในตัวลูก
ก็คือเห็นความพิเศษพรสวรรค์ที่เขาที่เขามีอะครับคือเขาเขามีมากกว่าผมเยอะมากเลยครับคือผมดูแล้วแบบตอนที่ผมอายุเท่าเขาเนี่ยผมยังทำไม่ได้ขนาดเขาเลยครับไม่ว่าจะเขียนตัวการ์ตูนที่อารมณ์ความรู้สึกของตัวการ์ตูนรอยยิ้มรอยหัวเราะหน้าตาหรือแม้แต่ความพยายามที่ลูกสามารถที่จะเขียนเฟรมใหญ่ๆ
อืม
เมตรห้าสิบคูณสองเมตร แบบเนี้ยครับ คือขนาด สอง เมตร อย่างเงี้ย ลูกเขียนได้ในวัยแค่ ส ประมาณ สิบสองสิบสาม นะครับ ตอนผมอายุเท่าเขา
อืม
ผมยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถึงเขาอะครับ
อืม ๆ ๆ แปลว่าเห็นว่ามีพรสวรรค์ แล้วก็มีความมุ่งมั่นพยายาม ถ้าเขาเอาจริงนี่คือทำสำเร็จ อย่างภาพขนาดใหญ่ ๆ นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ครับ
อื ม ๆ ๆ พ่อเปิ้ลมองว่า การที่เรามีพัฒนาการในเรื่องของวงการศิลปะ แล้วก็เข้าไปสู่ศิลปะที่เป็นทรัพย์สินดิจิทัล เป็นแบบรูปแบบ เอ็น เอฟ ที แบบนี้เนี่ย มันสร้างอะไรหรือมันกระตุ้นอะไรให้กับวงการศิลปะปัจจุบันนี้บ้าง
อ๋อ มัน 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 มันสามารถที่จะทำให้วงการศิลปะขับเคลื่อนไปได้แบบ ได้หลายรูปแบบมากเลยครับในการขายงาน
ค่ะ อืม
ซึ่งศิลปินไม่สามารถที่ เอ่อ ไม่ต้องที่จะ อืม ที่จะแบบไปขายงานกับ ด้วยตัวเองในแบบต้องไปเล่นงาน
อือ ๆ
ไปแสดงงาน
อือ ๆ
คือช่องทางในการขายงานมันมีมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลยครับ เยอะมาก ๆ
อืม ๆ ๆ เป็นปรากฏการณ์ใหม่นะ ที่ ที่ทุกคนต้องเรียนรู้ แล้วก็เท่าทัน แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันในยุคดิจิทัลใช่ไหมคะพ่อเปิ้ล
แล้วมัน มันกว้างครับ มัน มันทั่วโลกแหละครับ
อืม
คือคนมาซื้องานก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทยครับ คือต่างชาติเห็น เห็น เห็นหมดเลยครับใน เอ็น เอฟที
อืม
เนี่ย ต่างชาติเข้ามาซื้อกัน มันกว้างทั่วโลกเลยครับ
ค่ะ งานของน้องปุณเองขายไปต่างชาติได้บ้างหรือยังคะพ่อเปิ้ล
มี มีครับ ต่างชาติ ต่างชาติมาซื้อ
อ้อ ค่ะ ค่ะ ๆ ทุกวันเนี้ยที่น้องปุณวาดภาพก็ยังคงเป็นจากจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ตัวเอง พ่อเปิ้ลก็คือตั้งแต่แรกเลย พ่อเปิ้ลไม่ต้องบอกเลยว่าให้ลูกต้องวาดยังไง อะไรอย่างงั้นใช่ไหมพ่อเปิ้ล
ไม่ ๆ ๆ ไม่ได้บอก ไม่ได้
ค่ะ
ปล่อย ปล่อยตามอิสระเขา ก็จะมี ก็จะมีแค่ตอนที่เวลาเขาเขียนเสร็จ ผมก็จะมาวิจารณ์ว่า อ่า องค์ประกอบตรงนี้ควรจะลด ตรงนี้ควรจะเพิ่ม หรือว่าเราควรจะปรับปรุงตรงไหน
ค่ะ
เองครับ แต่ตอนทำนี่ผมจะปล่อยให้เขาทำไปตามอิสระเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยเป็น เป็นกิจกรรมที่ทั้งมีความสุข แล้วก็สร้างรายได้ด้วยให้กับครอบครัวในเวลานี้